โอเค ในส่วนของคลิปนี้นะคะ มีจะมาชวนฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้ม ChristmasEveL เนาะ เพราะว่ามีเพลงใหม่อยู่ในอัลบั้มนี้เนี่ยทั้งหมด สาม เพลงกับอีกเพลงเก่าที่เอามาทำเป็น English Ver นะคะ นั่นก็คือเพลงแรกก็จะเป็น ChristmasEveL ที่เราดู เอ็ม วี ไปเมื่อตะกี้เนาะ เพลงที่ สอง ก็จะเป็น twenty-four to twenty-five นะคะ เพลงที่ สาม ก็จะเป็น Winter Fall ก็ในส่วนของ Domino English Ver ด้วยจะบอกเลยว่ามีเนี่ยนะคะ ชอบเพลง Domino เป็นพิเศษเลยในอัลบั้ม No Easy อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาสมา react เลยใน English World เนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราจะมาฟังอย่างละเอียดกันทีละเพลงเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากเพลงแรกนะคะ นั่นก็คือ twenty-four to twenty-five ได้ดู เอ็ม วี teaser แล้วแบบมุงมิงมาก Feel Boyfriends Group เรามาดูกันว่าทั้งเพลงเนี่ย จะละมุนละไมขนาดไหน อ่ะ มา ฟังสิ โอ้ย ละมุนแน่นอนแบบนี้ intro มาแบบนี้ละมุนแน่นอน
Yeah.
โอ้ยตายแล้วเพราะจังเลยเสียงใครเนี่ย
고요한 밤 오늘따라 멈추고 싶은 시간
เสียงแบบออกขึ้นจมูกหน่อยๆ
아무 도 모를 단 둘 만의 공간.
น่าจะเป็นซึงมิน
Hey, under the stars. Yeah, yeah. twenty-four to twenty-five, babe. Just stay with me.
อุ้ยเพราะมากอ่ะ
Let it snow, let it snow. 눈이 쌓일수록 불안정한 맘
อุ้ยอันนี้เสียงใครอ่ะ
어 딜 가지 못하겠다 말해도 설 레는 너 와 나
ใช่ลุงลีปะ ตายแล้วถ้าผิดนี่สเตตีหัวแน่เลย
Now I know, now I know. 가 지고 싶은 선물은 이 순간 twenty-four to twenty-five, babe. Just stay with me.
อุ้ย
어 김없 이 내려 치던 눈보라 우리 사이 지 친 하 루들 다 털어줄게 now.
เมื่อกี้เสียงฮยอนจิน อันนี้เสียงน้องไอเอ็น
오늘은 내게 기대 따뜻한 내 품속에 Take a break. I want you to stay for Christmas.
โอ้ย ละมุนจัง
아늑한 오늘 밤 Stay for Christmas.
อันนี้เสียงพี่ชาน เสียงพี่ชานจะหนาๆแข็งแรงหน่อย
Stay for Christmas. It's cold outside.
โอ้ย อันนี้ลุงลี
내게 로 와 twenty-four to twenty-five, babe. Just stay with me.
อุ้ยแข็งแรงจัง
Yeah. 밤 새 달리고 싶어 영화 마라톤 과연 보기는 할까 유난히 빛 나는 머리 위에 미소도 너무 예쁘다.
อืมพอจังเลยอ่ะ
달달한 향 풍 기는 분위기
อุ้ยอันนี้ แฟนฉันแฟนฉัน
오 늘 도 간직할래 memory twenty-four to twenty-five, babe.
อืมอืม อืม
Just stay with me.
Oh stay With me
Let it snow, let it snow. 눈이 쌓일수록 하얘지는 밤 어딜 가지 못하겠던 나
โอ๊ยตายแล้วฉันแยกเสียงไม่ออกอะเสียงใครเนี่ย
Now I know, now I know. 가지고
อันเนี้ยเสียงลุงลี
이 순간
อ๋อ
Just stay with me.
어김없이 내려지 던 눈보라
อ๋อ ฟิลิก
오래 쌓인 지친 하루들 다 털어줄게 now. 오늘은 내게 기대
อุ้ยท่อนยาวนะ
따 뜻한 내 품속에 Take a break.
I want you to stay for Christmas.
โว้เสียงสูงนะเมื่อกี้
아늑한 오늘 밤 Stay for Christmas. 모든 걸 다 내려놔 Stay for Christmas. It's cold outside.
อ้า
내게로 와
เพราะจัง
twenty-four to twenty-five, babe. Just stay with me. 특별한 이 시간 너랑은 언제나 December twenty-five, you're my carol, carol. Yeah, yeah. 이 시간 너랑은 언제나 twenty-four to twenty-five, babe. Just stay with me.
เฮ้ย เพลงนี้เพราะมาก อยากที่จะลงลึกละเอียดละเอียด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีขอไปดูโพยก่อนว่าท่อนไหนเป็นเสียงใครบ้างนะคะ โอเคหลังจากไปดูโพยเสร็จแล้วนะคะ ว่าท่อนไหนใครร้องบ้างนี่เซอร์ไพรส์มาก บางคนน่ะไม่คิดว่าเป็นเสียงของคนเนี้ย คือในเพลงเนี้ยทุกคนน่ะใช้เสียงที่ค่อนข้างที่จะเป็น part อ่อนหวานของตัวเองอะซึ่งบางคนเราไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำอะว่าเขาทำเสียงแบบนี้ได้อะขออึ้งคนแรกเลยนั่นก็คือพี่ชางบินอะพี่ชางบินเสียงอ่อนหวานมาก
밤새 달리고 싶어 영화 마라톤. 과연 보기는 할까? 유난히 빛나는 머리 위에 미술도 너무 예쁘다.
ปกติอะเราจะได้ฟังแต่พี่ชางบินเนี่ยร้องเสียงที่แบบค่อนข้างหนักแน่นแบบ <coughs> อะไรแบบนี้แต่ในเพลงนี้คือเขาแบบ soft มาก ความรู้สึกส่วนตัวนะ เสียงของพี่ชางบินเพลงเนี้ย อันดับหนึ่งในใจเลยอะเหมาะกับเพลงมากแล้วก็เพราะไพเราะมาก ต้องบอกเลยนะว่าคนนี้ไม่ธรรมดา เขามี skill การร้องเพลงที่หลากหลายมากๆ น่าจะร้องได้หมดครอบจักรวาลอะเฮ้ย พี่เขาดีมาก พี่เขาดีมาก คนที่สองที่อึ้งมาก นั่นก็คือฮยอนจิน ตอนที่เราฟังครั้งแรกอะเราฟังไม่ออกเว้ยว่าเป็นเสียงของฮยอนจิน ปกติแล้วเสียงของฮยอนจินเนี่ยนะน้องจะค่อนข้างแบบเสียงบางๆ มีความแบนแล้วก็เล็กๆ ถูกไหมแต่ว่าในเพลงนี้เขามีความนุ่มอะนึกว่าเป็นเสียงคนอื่นอะ คือฮยอนจินร้องเพลงเสียงนุ่มขึ้นมาก แล้วก็มีความทุ้มหนาขึ้นมากๆเลยนะจากโทนของเขาอะแล้วก็จะบอกเลยว่าน้องใช้ dynamic ที่แบบว้าวมาก เวลาร้องเขาจะมีการผ่อนเสียงดังเบาอะ
Now I know, now I know 가지고 싶은 선물은 이 순간 twenty-four to twenty-five, babe, just stay with me.
เป็น dynamic ที่สวยงามมากอะคนต่อมาน้องฮัน เราเคยได้ฟังเสียงใน part อ่อนโยนของเขามาแล้วบ้างนะคะ จากเพลง Gone Away เนาะเสียงของฮันที่แหลมๆที่แบบว่าพุ่งๆเวลา rap อะเวลามาร้องเพลงที่แบบอ่อนโยนอะคือแบบ ทรงพลังแล้วหนานุ่มละมุนละไมมาก ซึ่งเพลงนี้ก็เช่นกัน แต่อันเนี้ยคือ soft ลงมาจากเพลง Gone Away อีก ซึ่งบางทีก็ฟังจับยากว่า เฮ้ย นี่เสียงน้องฮันเหรอ
Let it snow, let it snow 눈이 쌓일수록 불안정한 맘 어딜 가지 못하겠단 말에 더 설레는 너와 나.
ละมุนมาก แล้วก็ใช้พลังแต่พอดีอ่ะ ไม่หนักไป ไม่เบาไป คนนี้ก็ skill ถือว่าเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย ร้องแล้วแบบตรงทุกสิ่ง ไม่มีอะไรที่ผิดพลาด เราเคยบอกกับ Stay หลายๆคนแล้วว่าน้องฮันเนี่ยคือ main vocal the best ในใจมีเลยนะ เขาร้องดีมาก ในขณะเดียวกันลุงลี คนที่มีอาวุธในส่วนของเสียงหลบที่ค่อนข้างที่จะแบบละมุนไพเราะเหมือนเสียงสวรรค์ เวลาที่เขาไปร้องเพลงอื่นๆใดๆเนี่ยเขาจะได้รับตำแหน่งในการผ่อนเพลงนั้นน่ะให้มันดูละมุนขึ้นหรือว่าเชื่อมท่อนไปหาท่อนหนักๆอะไรแบบนี้แต่เพลงเนี้ยเขากลับแข็งแรงขึ้นมา power แน่นขึ้น เอาจริงๆลุงลีเพลงนี้เสียงแบบ อืมมาก
Stay for Christmas. It's cold outside. 내게로 와.
จับไม่ได้เลยอะว่าเป็นเสียงลุงลีเหรอ หรือเป็นเสียงของฮันหรือเป็นเสียงของพี่บังชาน พูดถึงแล้วพี่บังชานเลยดีกว่า พี่พี่บังชานเนี่ยเขาเป็นคนที่มาตรฐานแบบไม่เคยตกอยู่แล้วอะเสียงพี่บังนี่คือหนา มีพลัง แข็งแรง เขาจะมีความลงน้ำหนัก แล้วก็รู้จุดผ่อนจุดเบา พี่บังชานเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วทุกอย่างมันชัดเจน และพอดี เออเหมาะที่จะเอามาอธิบายในส่วนใจความสำคัญของเพลง
Stay for Christmas. 아늑한 오늘 밤 Stay for Christmas. 모든 걸 다 내려놔.
ต่อมาซึงมินคนนี้ไม่แปลกใจแล้วคนนี้เป็นเสียงที่จำง่าย เดาไม่ผิดเลยตั้งแต่ฟังครั้งแรกว่าโอเคท่อนนี้ของซึงมิน ใช่ท่อนนี้ของซึงมิน เขาจะมีเสียงที่ค่อนข้างแบบขึ้นจมูก แล้วก็แข็งแรง มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะแล้วก็มาตรฐานสูงอ่ะมาตรฐานไม่ตกเลยร้องเพราะมาก แล้วก็ถูกต้องแล้วที่เขาได้ร้องใน part แบบเริ่มได้ร้องใน part เปิดตัว ซึ่งมันทำให้เพลง perfect มาก
고요한 밤 오늘따라 멈추고 싶은 시간, 아무도 모를 단 둘만의 공간.
ต่อมาน้องจองอิน น้องจองอินเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ ชื่นชมในพัฒนาการของเขาอะที่ก้าวกระโดดอะมันในแต่ละซิงเกิลซิงเกิลน่ะตลอดเวลาแล้วอันเนี้ยคือเพราะ เพราะแบบ สุดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงสูงน้องอะ มันแน่นแล้วมันพุ่งแล้วมันแตะโน้ต high note ของน้องอะมันพุ่งไปแบบไม่กลัวอะไรอะ
어김없이 내려치던 눈보라 우리 사이 지친 하루들 다 털어줄게 나.
ไม่กลัวไม่หนีไม่หลีกแล้วน้องสามารถทำได้ตรงจุดและตรงประเด็นแล้วก็ร้องอย่างชัดคือเก่งมากพูดถึงความพุ่งแล้วก็ความชัดเนี่ยต้องขอชื่นชมในท่อนของฮันน่ะที่เขาร้องเสียงสูงอ่ะ
I want you to.
ท่อนสูงท่อนนั้นน่ะ คือดีมากแล้วคนที่สามารถร้องท่อนเสียงสูงแบบเสียงเต็มโดยที่ ไม่ดู น่าตกใจอ่ะมันยัง soft อ่ะ คือฮันนะทำได้แล้วทำได้อย่างสมบูรณ์แบบคนสุดท้ายที่ต้องขอชื่นชมเลยนั่นก็คือฟิลิกเป็นคนหนึ่งที่มีเดาไม่ผิดว่าเนี่ยคือเสียงของเขาถามใครใครก็เดาไม่ผิดหรอกคือแบบเสียงฟิลิกจะมีเอกลักษณ์มากๆอ่ะเวลาถึงท่อนของฟิลิกเนี่ยก็คือโอ้รู้เลยเนี่ยฟิลิก
어김없이 내려지던 눈보라 오래 쌓인 지친 하루들 다 털어줄게 나.
ความ vocal ของนางอะไม่ธรรมดานะคนนี้ประมาทไม่ได้เลยแล้วความปลื้มใจอีกอย่างนึงก็คือปกติแล้วอะในเพลงที่ค่อนข้างจะ vocal เนี่ย ฟิลิกเนี่ยจะถูกจับไปอยู่ในตำแหน่งที่แบบร้องท่อน pre-chorus หรือว่าร้องแบบท่อนเชื่อมท่อนเล็กๆน้อยๆแต่ในเพลงเนี้ยฟิลิกแบบ airtime เยอะมากท่อนนางยาวมากคือแบบเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจแล้วเพลงนี้เสียงนางค่อนข้างที่จะอ่อนหวาน ซึ่งมันพิเศษมากๆเลยนะสำหรับคนที่มีโทนเสียงเนี้ยแล้วให้ความรู้สึกที่อ่อนหวานได้ขนาดนี้แล้วโรแมนติกได้ขนาดเนี้ยโดยรวมแล้วทั้งแปดคนน่ะพอมารวมกันในเพลงเนี้ย มัน กลายเป็นความลงตัวแล้วก็เพราะมากแบบฟังได้เรื่อยๆฟังแล้วมีความสุขคือมอบความสุขให้กับสเตย์ได้จริงๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือการเรียบเรียงเพลงเอ่อเนื้อเพลงเมโลดี้ perfect มากไม่มีที่ติเพลงนี้สิบเต็มสิบ ไปค่ะเราไปดูเพลงต่อไปกัน Winter Fall ฟังสั้นๆใน teaser แล้วแบบโอ้เพลงนี้ต้องแบบเตรียมหูฝังเพชรอีกแล้วแน่นอนก็เหมือนเดิมมีจะฟังโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร
Oh, 겨울이 다시 불어온다. 시간이 또 흐른 걸까? 나만 빼고 모두 변했다. 아프도록 외로워진다.
เสียงน้องฮัน
난 여전히 그대 그 자리에 남아 추억을 모두 모아 눈을 감고 떠올려본다.
ฮยอนจิน
해가 짧아져 밤이 더 길어. 시린
อันนี้ก็น้องฮัน
같은 게 녹았네.
น้องฮันเปลี่ยนโทนเสียง
반복하다 보니 미련 따위의 온기
แหมเล่นเสียงเก่งมากเด็กคนนี้
Real life movie 막힐 듯해 숨이
โอ้โห
옛날 얘기에
พี่ชางมิน
다시 몸부림 어쩔 수 없대 하면서도 네 흔적에 멈칫하다 보니까 생각나.
Winter falls 떨어진다
น้องไอเอ็น
어떤 것보다 깨끗하게 falls 아직 내게 남은 내 모든 걸 다 지워볼게. I love you, love you, love you. 너도 그랬던 love
เฮ้ย อันนี้ง่าย อันเนี้ยพี่บังชาน
떨어진다 눈이 떨어진다.
ใช่ปะโหมั่นใจมาก ตอบอย่างมั่นใจมาก ถ้าผิดนี่หน้าแตก
Winter falls.
โอ้ยเนี่ยซึงมิน
Please fall before I fall. I love you, love you, love you. 너도 그랬던 love you, love you, love you.
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้
떨어진다 눈이 떨어진다 우린 이젠 괜찮아. 그래 I'll be okay. 이젠 괜찮아. 상관없어 go away.
기억 속에 너를 찾는다. 그 손 잡고 그때 걸어가.
พี่ลี โอ้ยพี่ลีนี่ไม่ต้องสืบเลยเสียงเขา
따뜻 했던 겨울이 었 다. 그때 전부 아름다웠다.
조용한 하늘 아래 숨어 맘을 모두 비워. 그댈 잊는 것보다 밀어내는 게 나마 쉬워. 그래 그때가 그리운 건지 그때가 그리운 건지 도무지 알 수 없는 나의 이름 모를 미련들이 괜히 센 척을 해봐도 나만 우습게 돼. 사계절이 몇 번 지나야
โอ้ ยน้องฮยอนจิน
아 프기만 하겠구나. 추억을 찾아도 나만 초라해지고 상처만 남아.
Falls 떨어진다 눈이 falls 아직 내게 남은 이 모든 걸 다 지워볼게. I love you, love you, love you. 너도 그랬던 love you, love you, love you. 다시 falls 떨어진다 눈이 떨어진다 우린
긴 꿈을 꾸다 일어난 것 같아. 눈이 내리고 시간은 멀어진다.
널 품고 있던 계절이 다시 올까? 이젠
ท่อนนี้เพอมากเลยอะ
힘이
เสียงใครอะพอพอพอ
Winter falls 떨어진다 눈이 어떤 것보다 깨끗하게 falls 아직 내게 남은 모든 걸 다 지워볼게. I love you, love you, love you. 너도 그랬던 love you, love you, love you, love you. 다시 falls 떨어진다 눈이 떨어진다 우리 Winter falls oh.
Winter falls. Oh,
Before, before I fall.
I love you, love you, love you. 너도 그랬던 love you, love you, love you. 다시 falls. 떨어진다 눈이 떨어진다 우린.
담 태우고 담 태우고 그렇게 끝내자 이 끝에 우리 때만 남아
เพลงนี้เรียบเรียงดีอีกแล้วนะคะ
겨울바람에 네 맘을 태우고 저 멀리 날려 이제 우리 대신 나만 남아.
โอเค หลังจากที่เราไปดูโพยมาแล้วนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ย เดาง่ายกว่าเพลง twenty-four to twenty-five มากเลย คือเมื่อกี้ที่เรา react ไป ถ้าจำไม่ผิดนะ เรา พูดถูกนะ เออ ว่าเสียงนี้เป็นเสียงของใคร คือเพลงนี้ค่อนข้างที่ทุกคนเนี่ยได้เอาเอกลักษณ์ของตัวเองอะออกมาร้องนะคะ สิ่งที่เซอร์ไพรส์ต้องพูดถึงตัวเพลงก่อนก็คือตอนแรกอะ เราคิดว่าเพลงนี้มันจะฟังแล้ว หดหู่แบบเศร้าไปเลย เพราะว่าเราดู teaser แล้วแบบเฮ้ยมีน้องฮยอนจินร้องไห้อะไรเงี้ยถูกไหมฉันก็นึกว่าเพลงมันจะต้องแบบว่าโอ้ dark แบบทะมึนทึมแน่ๆเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะพอมาฟังแล้วเฮ้ยค่อนข้างเป็นเพลงที่แบบเปาะตึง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 เปาะแล้วก็แบบมีจังหวะนะ ค่อนข้างเป็นเพลงที่เฮ้ยไม่ได้หดหู่อะไรขนาดนั้น แล้วก็แบบว่าโดดเด่นในส่วนของกีตาร์ซึ่งแบบจริงๆไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเนี่ยเพลงสไตล์เนี้ยคือแบบฮัน แบบที่ฮันถนัด สิ่งที่เพลงนี้ทำงานได้ดีก็คือติดหู ฟังครั้งแรกอะร้องตามได้เลยใช่ปะ Winter Fall นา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 ดีนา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 ดี I love you love you love you ติดหูมากแล้วจำได้เลยอะอันนี้คือทำงานเรื่องของความติดหูได้ดี คราวนี้เรามาวิเคราะห์ในส่วนของเสียงของแต่ละคนกันดีกว่า อย่างที่เราบอกเนาะว่าเพลงนี้เนี่ยเดาไม่ยากเท่าไหร่ว่าเป็นเสียงใครเป็นเสียงใครนะคะ ฉะนั้นในเพลงนี้นะนะคะ เราจะมาพูดถึงเอกลักษณ์ในน้ำเสียงของทั้งแปดคนกันดีกว่าว่าทั้งแปดคนนี้มีเอกลักษณ์ยังไงทำไมมีถึงจำเสียงเขาได้ เรามาเริ่มจากคนแรกก่อนเลยนะก็คือพี่บังชานเป็นเสียงที่แข็งแรง หนานุ่ม เหมือนขอบพิซซ่าไม่แข็งกระด้างจนเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มยวบจนเกินไปเป็นมาร์ชเมลโล่เนื้อออกปะเออเป็นขอบพิซซ่าคุณเทคนิคของพี่บังชานอ่ะคือการร้องแบบพุ่งเฉียงขึ้นน่ะเวลาเขาร้องมันจะสัมผัสได้ถึง แรงดัน ขึ้นมาแล้วก็พุ่งเฉียงขึ้นไปลุงลีลุงลีหรือว่าพี่ลีโนนะคะพี่ลีโนเนี่ยเอกลักษณ์ของพี่ลีโนก็คือเสียงหลบที่ พอดีพอดีของเขา มันเป็นโทนครึ่งเสียงใช่ปะอยู่ระหว่างแบบ chest tone ไปหา head tone เสียงโทนเนี้ยของพี่ลีโนอ่ะมัน พอดีแล้วมันอ่อนโยน แล้วก็ฟังไม่รู้จักเบื่อ เราเคยให้คำนิยามเสียงของลุงลีว่าเหมือนเป็นเสียงของเจ้าชายอะ คือฟังแล้วมันอุ่นใจ ฟังแล้วมันแบบ ฉันอยากจะเต้นรำกับเขาเหลือเกินอ่อนโยนมาก เป็นเสียงที่อ่อนโยนที่สุดนะในวง Stray Kids เอาท่อนไหนไปใส่ในปากของพี่ลีโนอะท่อนนั้นจะ soft ลงทันที ต่อไปพี่ชางบิน พี่มูตายของเรา เอกลักษณ์คือความแบบ อืม อืม <laughs> คนที่ทำเสียงแบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่ ข้างในแข็งแรงมาก support ดีมาก ในการเปล่งเสียงออกมาแล้วมันแบบแน่น แน่นได้ขนาดนี้ พี่คนนี้ต้องขอบอกเลยว่าน่ากลัว คือถ้าสมมติว่าเราไปประกวดร้องเพลงแล้วเจอคนแบบเนี้ย เราจะแบบ หัวหดอะ <laughs> นี่บอกเลยเสียงพี่ชางบินเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ แข็งแรงมาก เหมือนหมัดฮุกอะเป็นเสียงแบบ เอ้ยจืดจืดจืดอย่างเงี้ย เลิศดีมาก แข็งแรงที่สุดแล้วในวงนะคะ ขอยกตำแหน่งแข็งแรงให้กับพี่ชางบิน ต่อมาฮยอนจิน ฮยอนจินเป็นหนึ่งคนที่พัฒนาการอะชัดเจนมากตั้งแต่เดบิวต์แรกๆมาจนถึงทุกวันนี้นะ ฮยอนจินสามารถทำได้แบบหลากหลายเทคนิคมากๆนะคะ ถ้าพูดถึงในเอกลักษณ์ของฮยอนจินอะคือเสียงของฮยอนจินจะค่อนข้างพุ่งตรง จะค่อนข้างชัดเจน แต่จะมีลีลาที่ไม่เหมือนใครเล่นเทคนิค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dynamic เรื่องของการแบบทิ้งหางเสียง หรือว่าเรื่องของการแบบใส่ inner ในแบบของนางเข้าไปทำให้มันเหมือนเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีแค่ฮยอนจินเท่านั้นอะที่จะร้องออกมาแบบนี้ ต่อมาน้องฮัน คนนี้ต้องบอกเลยว่าไร้ที่ติ น้องฮันเป็น main vocal อันดับหนึ่งที่มีคิดว่าเขาอะ สุดๆแล้วนางแข็งแรง พุ่ง แต่โน้ตแบบบ้าไปแล้วอ่ะ เออ เสียงสูงเสียงต่ำเสียงหลบเสียงอะไรเอ่ยคือเขาเรียกว่านี่คือเสียงของมาตรฐาน vocal อ่ะถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ก็คือความชัดเจน ความตรงไปตรงมาของเสียง ร้องถึงอารมณ์ร้องแบบ ตรงจุดเสียงคนจริงอ่ะ เออ อันเนี้ยต้องยกให้เขา ต่อมาฟิลิก ฟิลิกเสียงของฟิลิกเนี่ยเหมือนเสียงที่ พระเจ้าสรรสร้างอ่ะ มีเสน่ห์ เป็นต้นทุนที่เลอค่ามาตั้งแต่แรกแล้วเนาะ แต่เสียงที่ยากนะต่อการฝึกฝนในการร้องเพลงอะ่ะ เราฟังออกเลยว่าร้องได้ผ่านการฝึกฝน vocal มาอย่างหนักมาก เพราะว่าน้องเขาสามารถทำให้เสียงทุ้มต่ำของเขาอะที่เหมือนจะไม่สามารถทำอะไรได้มากอะมันสามารถไปอยู่ในทุกตัวโน้ตได้ โดยที่ ไม่ผิดแปลก ทั้งมีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีทักษะเป็นเพชรของวงนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปซึงมินอย่างขึ้นจมูกแต่มีความแบบดันกว้าง เรารู้เลยว่าคนนี้คือแบบ โอ้พ่อหนุ่ม vocal พ่อหนุ่มแบบใช้เทคนิคแพรวๆ แล้วก็ร้องได้แบบ เฮ้ย คนนี้เหมือนเหมือนจะหยิบอะไรมาใส่ในเสียงเขามันก็ดูเข้าที่เข้าทางไปหมดเหมือนรู้จักในการหยิบเทคนิคมาใช้ ต่อมาน้องไอเอ็น น้องไอเอ็นเสียงของน้องไอเอ็นอะคือเป็นเสียงที่จริงใจ เป็นเสียงที่ clean อะ clean แบบไม่ปรุงแต่งอะแล้วก็เต็มที่กับชีวิตอะคือแบบไปเลยโน้ตไหนฉันจะไป โน้ตนี้ฉันจะไปแล้วฉันจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือฉันจะไปตรงๆ ซึ่งเสียงแบบน้องไอเอ็นเนี่ยนะเป็นเสียงที่ เออหลายๆคนน่ะ โดยเฉพาะตัวน้องเองอ่ะอาจจะรู้สึกไม่ชอบ เพราะว่าโอ๊ยทำไมเสียงฉันแหลมจัง ฉันอยากมีเสียงที่หนา ฉันอยากมีเสียงที่แบบ power แต่รู้ป่าวว่าน้องอ่ะพาเสียงแหลมๆของตัวเองเนี่ย มาให้อยู่ในจุดที่อยู่บน power ได้แล้ว ในตอนเนี้ยเสียงน้องทั้งแข็งแรง แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งตามหาได้ยากเช่นกัน ต้องขอบอกเลยว่าวง Stray Kids เนี่ยไม่ใช่วงที่แบบ ขายเฉพาะเพลง หรือขายเฉพาะ อ่า performance หรือขายเฉพาะ visual แต่เขาขาย vocal ด้วยคุณ คือ vocal ทั้ง แปด คนนะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ คือเพลงเนี้ย เอ่อสามารถดึงเอาเอกลักษณ์ของแต่ละคนน่ะมาใส่ได้อย่างพอดิบพอดี แล้วก็ รู้สึกถึงความหลากหลายที่เข้ากันได้ในเพลงนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นเพลง Domino ซึ่งเป็นเพลงโปรดของพี่ลิสเลยในอัลบั้ม No Easy นะคะ ซึ่งแบบเออนางมี English Ver มา แต่แบบว่าช่วยขอร้องเธอเอา เอ็ม วี ออกมาให้ได้ไหม คือแบบดิฉันอยากดู เอ็ม วี มาก เพลงที่ดิฉันรักแต่ว่าไม่มี เอ็ม วี ไงแต่ไม่เป็นไรนะคะ เพลงนี้เนี่ยจะขอไม่วิเคราะห์ในส่วนของน้ำเสียง แต่จะพูดถึงการเรียบเรียงเป็นภาษาอังกฤษละกันเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
도레미파솔라시도 rise to the highest, baby, look at my scale. 음, nothing changing, when I took a shot, yeah, I ain't gonna fail. 음, I'm with the hot box, every topping that you can imagine. 땡땡땡 피자. 음, franchise overpowered.
Got their eyes on me, hater 없이 they go imitate. Can't stop following, probably cause we always dominate. Yeah, I know, yeah, I know, yeah, they want a piece of mine, better not hesitate.
When it all comes crashing on your face,
Setting up my ambitions. Check 'em one at a time, yeah, made it. Now it's time for ignition. I'm the star, heat it up. They follow, burning up a cherry action. Oh, oh, oh. Go fire it up, oh, oh no. I burn the Now, now, line 'em up on the ground. No leaving
อุ้ยเพราะอะ
I'ma knock it down like domino, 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 domino.
โดมิโน
I'ma knock it down like domino, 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 domino.
โดมิโน โน แจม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 
With a little motion, get everyone's attention. Pay
Attention Hey
I ain't messing around when I start a new sensation. Yeah.
Like domino เอ้ domino
Domino, clicking and dropping a see the fall down, shaking up world, magnitude making everything trouble like black, black. Okay, all that stuff is just A K A the bulldozer.
อุ้ย เอ อ
Right when everyone falls, they crawl and close, I get up a follow.
Out a single joke makes everybody L O L. Think you cannot do me, let me take you out to somewhere else.
I always try to do it one by one, but I know it's just a single night. I'm knocking over millions, setting up my ambitions. Checking one at a time, yeah, I made it. Now it's time for ignition. I'm the sun, heat it up, they follow burning up a chain reaction.
Oh oh oh
Go fire it up,
oh oh no.
Assemble the crowd now, now, line 'em up on the ground. No leaving anyone behind. I'ma knock it down like domino, domino,
Domino
domino,
domino
domino, domino. I'ma knock it down like domino, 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 domino.
แจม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 เอ้
With a little motion, get everyone's attention. Pay attention. I don't
Hey
I ain't messing around when I start a new sensation. Yeah.
Like domino.
Just a little much. They think they want much. In the end, they all go falling down, they're not like us. The jealousy inside, there's envy in their eyes. Trying to hide their fires, but they can't put up the fire.
เอ เอ One go down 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 one by one day follow by
I'ma knock it down like domino.
Domino domino domino
I'ma knock it down like domino.
Domino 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 Hey.
Like domino.
โอ้โหตายแล้ว แล้วทีนี้ดิฉันจะฟังเวอร์ชันไหนดีอะเนี่ย คือเวอร์ชันอิงไม่แพ้เวอร์ชันเก่าเลย แล้วจะบอกว่าทุกคนรักษามาตรฐานได้แบบเนียบมากนะ คือร้องเหมือนเดิมมาก ร้องแบบเป๊ะมากอย่างกับแบบเวอร์ชันเก่า เสียงเวอร์ชันเก่าเป็นยังไง เสียงเวอร์ชันอิงเหมือนเดิมเป๊ะ เออ แล้วจะบอกว่าเวอร์ชันอิงอะเรียบเรียงมาเพราะมากเลยนะ โดยเฉพาะท่อนของพี่ลีโน เออ ท่อนพี่ลีโนตรงเนี้ยเพราะมาก
Now, now, light 'em up on the ground.
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยท่อนเนี้ยคือเรียบเรียงมาเพราะมากคือ Assemble the crowd now now light them up on the ground เพราะมาก แต่ว่าในส่วนของท่อนของพี่ชางบินน่ะ เราชอบเวอร์ชันเกาหลีมากกว่า รู้สึกว่ามันฟังดูแบบ จิกกัดมากกว่า เออ ท่อนเนี้ย
I'ma knock it down like domino.
I'm a knock it down in domino ใช่ปะคือเขาก็ร้องเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าด้วยความภาษาเกาหลีอะมันจะมีความแสบๆคันๆมากกว่า จริงๆตักกะตากระดกใช่ปะโดยรวมนะ ท่อนที่เป็น vocal อะมีซื้อเวอร์ชันอิงท่อน vocal เรียบเรียงมาดีมาก แต่ว่าพอเป็นท่อน rap โดยเฉพาะ rap ของพี่ชางบินอะรู้สึกว่ามันต้องเกาหลี โดยรวมท่อนอื่นทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ลงตัวมากนะคะ เพลง Domino เวอร์ชันอิงผ่าน โอเค สรุปโดยรวมในอัลบั้ม Stray Kids Christmas Evil นะคะ ไม่เสียใจเลยที่สั่งซื้ออัลบั้มมานะคะพอยิ่งฟังเพลงแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบรอไม่ไหวแล้วที่จะ unboxing นะคะ ก็ขอให้มาถึงไวๆ แล้วก็เดี๋ยวจะ unboxing ให้ทุกคนดูนะคะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The winter falls. Oh, winter falls. Oh, Please fall before I fall. I love you, love you, love you. 너도 그랬던 love you, love you, love you. 다시 falls. 떨어진다 눈이 떨어진다 우린.